สวัสดีจ้ะ นี่สิพามาเฮ็ดปลาซาบะอบเนยเด้อจ้ะเด้อ ส่วนปลาซาบะนี่ หัวเฮาตัดทิ้งไปแล้วจ้ะ แล้วก็ล้างเสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้ว บัดนี้เฮาสิมาใส่เครื่องมันเด้อจ้ะเด้อ เครื่องก็บ่มีหยังหลาย เกลือเด้อจ้ะเด้อนี่ นิดหน่อยก็พอ สิเป็นผงขมิ้น ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้จ้ะ แล้วแต่ ก็สิใส่เนยลงไปเด้อจ้ะเด้อ ข้างหน้ามัน ส่วนด้านล่างเด้อจ้ะเด้อ เราก็ใส่ปูพรมเนยไปแล้ว เพื่อบ่ให้ปลาเนาะ มันแห้งเกินไป ต้องใส่เนยลงไปจ้ะ ข้อยเฮ็ดกับข้าวข้อยบ่ยุ่งยากเด้ ให้ละฟ้าปิด เปิดดวงหันเอง เป็นหอมหัวใหญ่เลยจ้ะ ใส่เข้าไป ส่วนพวกนี้ได้ให้สักความหอมดอก เสร็จแล้วเราก็สิบ่ใส่ เราก็สิทิ้งมันคือเก่า ใบกะวานเลยจ้ะเด้อ ขยี้ขยี้ใส่เข้าไป ปลามันสุกแล้ว เฮาก็บ่ได้ใส่ดอกของพวกนี้ โอเค ไม่ยุ่งไม่ยาก ตอนนี้เฮาก็จะเอาเข้าอบ เรื่องง่ายๆจ้ะ เอาพริกไทย โรยพริกไทยเข้าไปสักหน่อย อ๋อ ผู้ใดมันจังไรมาเปิดแนวนี้เอาไว้ โอ้ย เนาะ ฉุนพริกไทยตายเลย โอเค อย่างอื่นก็บ่ต้องใส่แล้วเด้อจ้ะ เราก็จะเอาเข้าอบ นี่จ้ะ ส่วนที่ต้องกินเด้อ ก็ปลาอบเด้อจ้ะเด้อ เฮาก็สิมาปอกมันฝรั่งเด้อจ้ะ เฮาก็สิเอาอบ เอาอยู่ๆก็ปวดท้องบัดนี้ เออเนาะ ส่วนซอสที่ต้องกินกะปลาอบกะมันฝรั่งอบเลยจ้ะเด้อ แล้วเราจะทำซอส มันซอสนี่วะ เออ ซอสนั่นแหละ ใส่ใบสะระแหน่เนาะ แล้วเฮาก็จะเอามาปั่นเนาะ ใบสะระแหน่แล้วก็ใบโหระพาฝรั่งจ้ะ เอามาปั่นรวมกัน แล้วก็ใส่พริกนิดๆ หน่อยๆ ก็สิมีน้ำตาล น้ำตาลแล้วมีหยังวะ มีน้ำมันพืชเนาะ แล้วก็มีเกลือเนาะ พริกไทย แล้วก็มะนาว ก็ว่ากันไป อันใดสิแซ่บ มันสิแซ่บ มันดับคาวก็เฮ็ดๆ เข้าไป เดี๋ยวมันก็แซ่บอร่อยเองนั่นแหละจ้ะ เฮาก็สิปอกจนเบิดนี่แหละจ้ะ แล้วเฮาก็สิเอาเข้าอบ ใช้เวลาก็ประมาณจัก 45 นาที หรือว่าบ่ต้องกะหัวปอดมันดอกเนาะ เอาแต่ว่า <laughs> ให้มันสุก ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นะ ตอนนี้เราก็มาหั่นมันฝรั่งด้วยจ้ะเด้อ หั่นแบบตามใจเราเองนี่แหละ หั่นมันใหญ่ๆ นี่แหละจ้ะ เฮ้ย จะอิหยังดอกเนาะ อ้าว ว่าหั่นใหญ่ๆ ก็ไปมันน้อยๆ อีก เบิ่งคือคนบ่เรียบร้อยเนาะ <laughs> เรียบร้อยปานนี้ล่ะ มาใส่ส่วนผสม ก่อนสิเอาเข้าอบ อันนี้บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะเด้อ <laughs> โอ้ย หลายไปบ่นี่เกลือ อ่ะ เค็มก็คือเค็มนี่แหละ อ่ะ บ่เค็มก็คือบ่เค็ม เกลือก็ใส่ลงไปแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชเนาะ ช้อนหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันของเฮานี่ มันแห้งเกิน อันนี้บ่ได้ใส่เนยเนาะ เราก็จะใส่โรสแมรี่เข้าไปหน่อยนะจ๊ะ เพิ่มความหอมนิดหน่อยพอ ประมาณนี้ ส่วนที่คนอื่นเขาอบเนาะ เขาก็ใส่หลายแบบหลายอย่างจ้ะ แต่ข้อยใส่แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ นี่ก็หอมอร่อยเวอร์แล้วนะ แล้วก็จะเอาพลาสติก โอ้ บ่แม่นพลาสติก <laughs> โอ้ย ปวดหัว แม่งอีหยังนี่ เขาเอิ้นอีหยัง กระดาษฟอยล์ติ หรือว่าอลูมิเนียมฟอยล์ ปิดหน้ามันไปก่อนจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เพื่อบ่ให้มันไหม้ก่อนปลาสิสุกจ้ะ อันนี้เราก็จะเอาเข้าอบเลย ตอนนี้สิพามาเฮ็ดน้ำซอส น้ำราดนะเนาะ น้ำจิ้มเนาะ ก่อนปลาจะสุก พอจ้ะ อย่าเยอะ อันนี้ก็มีกระเทียมด้วยจ้ะ มา รากผักชี ถือมาในสวนบางหันนี่จ้ะ ใส่เข้าไป ใบผักชีก็ใส่เข้าไป แก้คาวนะ เนี่ย นี่ก็เป็นโหระพาฝรั่งนะจ๊ะเด้อ ใส่เข้าไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ ใส่ปั่นเข้าไปให้เบิดเลยจ้ะ มันพืชด้วยจ้ะ อันนี้จะเป็นเกลือ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำตาลทราย พริกไทยเข้าไปหน่อยจ้ะ ที่แรกว่าสิเอาบักนาวใส่ละจ้ะ ไปเบิ่งในตู้เย็นไม่มีมะนาวเลย ใส่น้ำส้ม มา โอเค พอจ้ะ แค่นี้ก็ได้ ซอสที่จะกินกับปลา หอมฉุย หอมสะระแหน่ผักชี แล้วก็ใบโหระพาของฝรั่งบ้านเมืองนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอเคจ้ะ อาหารวันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วแต่เพิ่นสิเอาไปกินเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่เพิ่นสิมักกินแบบใด ก็อย่าลืมซอสอันนี้ด้วยจ้ะ ซอสนี้จะหอมมาก กินกับปลาเนาะ จะมีความเผ็ดนิดหน่อย นี่จ้ะ โอเคนะจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ